เดี๋ยวนะ ฉันรู้สึกว่าฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอ้า เสียงคุกกี้เฟมบอยมาเรียกหาฉันยังไงล่ะทุกคน พี่เล่นมาเป็นเดือนเพื่อการสุ่มวันนี้โดยเฉพาะ ถ้าพี่ไม่ได้คุกกี้ดีๆ พี่ไม่ได้โดเอล พี่ไม่ได้ตัว epic super epic legendary หรือว่าจะเป็น beast หรือว่าจะเป็นตำนาน ancient ดึกดำบรรพ์อะไรพวกนี้ พี่จะเลิกเล่นคุกกี้รัน โอ้ยนี่ไงทุกคนเขามี skin legendary ด้วยเนี่ย โลกสมมุติแห่งความรุ่งโรจน์และหายนะสุ่มมันจะไงกันแน่เนี่ยฮะ อืม <laughs> อยากเขาโอ้วันนี้เราเรามีแขกรับเชิญมาด้วยนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะแบบไม่ค่อยโผล่มาบ่อยเท่าไหร่นะเขามาช่วยกดให้เราด้วยเนาะอืมเป็นแบบดวงดีคนเนี้ยเขาเป็นพวกแบบนักสุ่มหัวใจนักพนันอะไรอย่างงี้เนาะทุกคนดูสิคะ ทุกคนดูดูนะคะว่าพี่เนี่ยเล่นมานานมากเลยนะพี่ทำเพื่อวันนี้ของพวกเรา พี่รู้ว่าทุกคนเนี่ยชอบให้พี่แบบเกลือ แต่วันนี้พี่จะขอแหกกฎตรงนั้นค่ะ ตัวพี่กับเฟรมบอยเนี่ยมันมีดวงคู่กันตั้งแต่ part ที่แล้วและพี่บอกว่าพี่อยากได้ตัวผู้หญิง อยากได้ตัวน่ารักน่ารักคิคุอาโนเนะใช่ไหมพี่ได้แต่เฟรมบอยนี่นะคะ พี่อุตส่าห์เก็บเอาไว้เลย พี่ไม่ดูตัวอย่างพี่ไม่อะไรเลยนะคะ มาดูพบกับคนดูกันเลยไป let's go สุ่มหัวหน้าลัทธิไปพบ อุ้ยตายแล้วเฟรมบอยปะคะเนี่ยอันนี้กระโปรงไหมคะเนี่ยเปิดคุกกี้ตัวใหม่ super epic นะไม่ใช่ legendary ด้วยนะเป็นสายฮีนเอ้าอย่างนี้ก็จะมาแย่งป้าแป้งวะเนี่ย
คุกกี้ taste ดีมากไม่เห็นตา
ผู้นำลัทธิผู้นำพิธีผู้นำพิธีศักดิ์สิทธิ์ลัทธิสุ่มหัวหน้าหัวหน้าลัทธิ <laughs> ดิ มันเป็นอีเวนต์แล้วพี่จะสุ่มยังไงวะเนี่ย ครั้งเดียวได้เลยเหรอบ้าบอคนอื่นเขาต้องทำตั้งหลายรอบเราทำไม่ได้หรอกแหมดวงเราอะไรมันจะขนาดนั้นเดี๋ยวนะพี่ต้องทำยังไงพี่อยากได้มันนะประวัติการสุ่มอัตราการได้โอ้โห ศูนย์จุดสาม โคตรกากพี่รู้สึกว่าเราไปดูตัวอื่นดีกว่าอันนี้เราเก็บไว้ตอนหลังรู้สึกว่าตอนนี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เว้นแต่ว่าเราจะเติมเข้าไปนะเติมแบบเติมพาสอะไรอย่างงี้นะเออร้านค้าพิเศษอย่างนั้นอย่างงี้เนาะนี่คือตัวใหม่นะคะสุ่มคุกกี้พิเศษอันนี้จะเป็นแบบโซดาแล้วก็อันนี้เป็นแบบเมนทอนเนาะอืมซึ่งหน้าตาก็ดูเป็นกิกกี้นะคืออันเนี้ยพี่มั่นใจเลยว่ายังไงอะเราก็ได้แบบเร็วมากเราจะเริ่มจากผู้ชายหรือผู้หญิงก่อนดีคะ
คุกกี้ไม่มีเพศนะคะ
มันมันมีผมยังไงมันก็เราก็แบ่งเพศจากผมสภาพด้านนอกอะไรอย่างเงี้ย
เอาผู้หญิงผู้หญิง
ไม่กี่ครั้งก็ได้ค่ะนี่ชิวๆนะ epic นี่ได้อยู่แล้วง่ายๆอะไปสุ่มเลยนะรอบแรก let's go
มาดินโซดาป๊อป
โอ๊ยโคตรกาก <laughs> อย่าร้องเพลง โถอีแก่แต่เดี๋ยวนะพี่รู้สึกเหมือนว่าไม่แน่เราอาจจะได้จากในนี้ก็ได้นะไอ้คุกกี้เฟมบอยอะทุกคนคุกกี้โดเอลอะให้ดูก่อนโอ้โหเปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่เนี่ยเนี่ยโดเอล ศูนย์จุดศูนย์สามหก แต่ถ้าเกิดว่า
น้อยมาก
เฮ้ยแต่ว่าเราเคยได้ตัวนั้นมาแล้วนะได้ตัวเพียววานิลาอ่ะเอาสุ่มสุ่มสุ่มตอนนี้เรายังไม่ได้ไอ้ตัวนี้ทีนะมาอีกรอบหนึ่งไป อุ้ยทำไมมันไม่พาเพื่อนมา
อาจจะยัง อาจจะยัง
โอ้ยอาจจะยังนะ โคตรกากแล้วอีนี่มาทำไมเนี่ย
ไม่เป็นไรครั้งแรกครั้งสองมันมันคือการโหมโรง
เติ้ลเห็นคนอื่นเขาสุ่มอ่ะเขาสุ่มแค่สิบรอบแค่ครั้งเดียวเขาก็ได้ตัวเนี้ยทำไมเติ้ลสุ่มไปสองรอบแล้วหรือว่าเติ้ลโดนแย่งดวงปะคุณคุณลองกดได้ปะสักรอบหนึ่ง
เขาให้ให้กดตรงปลายงองู
เอาลองดูลองดู เฮ้ย
เออนี่ไง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สูตรปลายงองูเอ็นแล้วกดกดที่ขาซ้าย
อันนี้นี่สูตรขึ้นมาคิดเองหรือว่ายังไงเนี่ยฮะ
คิดเอาเป็นเรื่องจริง
นี่ถ้าเกิดว่าได้โดเอลนะงงเลยอะ
ไม่มีทางไม่มีทาง
ไร้สาระไม่มีทางหรอก
โปรดจงรู้สึกขอบคุณและสุขใจ
อย่าบอกนะนี่ตัวอะไรอ่ะ
โอ๊ย ตู้ใหม่ตู้ใหม่ตู้ใหม่อันนี้คุกกี้แน่นอนโซดาค่ะ
ไอ้เมนทัลเมนทัลบ้างหัวแหลมๆเอ้าไม่ใช่
อันนี้ใคร ก็บอกว่าโซดาก็โซดาสิจะไปเมนทอลทำไมคนนั้น
ก็มันเอเมนทัลมันหันหลังอยู่ ได้เลยเหรอ สูตรงองูอ่ะ
อ่ะโอเคน่าจะหมดแหละ อืมได้ epic มานะนี่นะคะเขากดแค่รอบเดียวเขาได้เรากดสองรอบไม่ได้ทีนี้ก็ตัวน้องเราได้ไปแล้วนะเดี๋ยวเราเอาให้มันแบบผ่านไปทีละตัวก่อนเนาะตอนนี้คือเราได้หนึ่งในกิกี้ก็คือได้มาตัวหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ตัวต่อไปเมนทัลแว่นมานี่มาดูสิคะเขาไปใส่ระเบิดนะเนี่ยระเบิดระเบ้ออุ้ยใส่ระเบิดนี่นึกถึงใครอะนึกถึง Eternal Sugar เนาะสุดที่รักของเรายังไม่เคยได้เลยนะอืมอันนี้จริงๆอะพี่บอกเลยนะว่าครั้งก่อนเนี่ยเมื่อวานอะพี่อะสามารถที่จะสุ่มได้นะคะพี่มีการ์ดโชคชะตาอะไรไม่รู้ของมันนั่นอะพี่มีการ์ดอยู่แต่ว่าพี่ตัดใจแบบว่าฉันจะไม่ทำจนกว่ามันจะอัปเดตแล้วฉันจะมาไลฟ์ให้คนดูเห็นแบบเต็มสองลูกตานะคะก็โอเคมามาที่คุกกี้รสเมนทอลนะ เฮ้ยแล้วไอ้แก่มันมา
ก็เนี่ยคนมันไม่มีทำไงก็ไม่ได้หรอกเอาจริง
มันมาทำไมอ่ะไอ้ลุง มันไปอยู่บ้านพักไปหรือว่าหรือว่าต้องใช้ดวงของคุณคนนี้อีกแล้วไหนลองดูซิ
อีกแล้วเหรอถ้ามันได้อีกรอบนี่มันมันจะชัดเจนกันไปหรือเปล่าคือไม่อยากกด
คุณอาจจะเป็นลูกรักแอดมินหรือเปล่า
ไม่อยากกดเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนข้างๆอายว่าแบบอุ้ยทำไมดวงแย่จัง
เอา คราวนี้สูตรคืออะไรสูตรคืออะไรอีกฮะเดี๋ยวจะได้หลบให้เดี๋ยวจะได้หลบให้อะ
อ่ะ สูตรรอบนี้นะมันเมนทัลเนี่ยมันเป็นลูกอมใช่ไหม
อ่า
นั้นลูกอมเนี่ยมันต้องเป็นอะไรกลมๆ
อ่ะกลมๆกลมๆต้องเป็นอะไร
แล้วกด เราต้อง ให้เป็นตรงเลขเลขศูนย์
อ่ะเลขศูนย์อ่ะ
อาจจะศูนย์หน้าหรือศูนย์หลังก็ได้ไม่รู้
เอาเอาศูนย์หลังก็ได้เขาจะได้แบบอย่างนี้อ่ะ
อ่ะศูนย์หลัง
อ่ะ
ไป
โอ้ย วิหรือว่าคุณอะโดนมาแล้วโดนดวงเต้นเข้าไปหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยเรามีพิมพ์ตัดธรรมดาพิมพ์ตัด epic เหรียญอย่างเยอะเพชรนะคะสองแสนกว่าอาจจะพลิกทีหลังก็ได้บางทีพี่อาจจะแบบดวงตอนนี้พี่อาจจะแบบขึ้นขึ้นลงลงไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปสุ่มไอ้หัวหน้าลัทธิไม่แน่เราอาจจะได้ภายในรอบเดียวเลยก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้เราเอาคุกกี้เมทัลก่อนไป go เฮ้ย ได้แล้วค่ะเนี่ย พี่มั่นใจเลย พี่มั่นใจเลยว่าเราได้ โอเคมาต้อนรับต้อนรับ โอ้โห
อุ้ยสองตัวเหรอ
เฟมบอยนี้ พร้อมอยู่กับเราอยู่แล้วนะ นี่ ดูดูดูไร้สาระอีนางฟ้ามาทำไมเนี่ย ยังดูไม่ออกเลยนะว่าใครเป็นยังไงนะ อ่ะอันนี้อันนี้ของจริงของจริงแหละอ่ะดูนะอ่ะดูดูดู take a look อ้าวทะเลมาทำไมนี่
มาทำไมเนี่ย
มัน
ไม่น่าไม่น่าจะใช่เมนทอน
โอ้ยมาทำสไลด์ลื่นมาทำเพื่ออะไรเนี่ยฮะอีแมงโก้แมงโก้มาทำเพื่อ
สงสัยว่าข้างบนอันนี้เป็นผมหรือเป็นหมวกหรือเป็นอะไรอะ
ลูก <laughs> ผ้าคลุมหัววะแรปเปอร์แรปเปอร์
นี่ไงมันต้องเป็นอีกตัว
อ่าโอเคโอเคโอเคอันนี้ไม่แน่อาจจะเป็นเวทมานี่มา
นี่ไง
ฉันจะทำตามความศรัทธา
โอโอเค ได้แล้ว
อืมอุ้ย
สลับดวงไง
อุ้ยถือว่าไอดีนี้
ความเชื่อเติบโตขึ้นผ่านหลักฐานและสภาพความเป็นจริง
ลูกรักนะเนี่ย
ลูกรักเหรอลูกรักแอดมินเออโอเคโอเคได้มาแล้วนะคะทุกคนชิวบอกเลยนี่พี่อันเนี้ยโอเคได้อยู่แล้วนะแต่ไอตัวที่พี่อยากได้จริงๆอะคือพี่อยากได้โดเอลค่ะมา
ถือว่ายังอยู่ใน
ทีนี้เราจะทำไงต่อไปคือเติ้ลอยากได้โดเอลแต่ว่าเติ้ลต้องไปสุ่มตรงนี้เหรอแล้วคือมันต้องมันต้องไปทำภารกิจอะแล้วแล้วแล้วเราทำยังไงต่ออะร้านค้าพิเศษดูซิมันเติมเท่าไหร่กิจกรรมโอ้โอ้โอ้ขูดฟรีขูดอะไรเนี่ยคุณขูดดิขูดวันละหนึ่ง
วันหนึ่ง
อ่ะวันละหนึ่งวันละหนึ่ง
จะมีอะไรออกมานะจะว่าเท่าไหร่กันนะจะได้กี่เท่าไหร่เนี่ย
อ้าวเอาได้หมดเลยเหรอรู้ผลแล้วค่ะ
ไม่ขอไม่ perfectionist แต่ดี เก็บของเก็บของ
เออนี่มันจะเหมือนว่าแพทนี้เนี่ยเขาจะค่อนข้างเน้นไปที่พวกกิลเนาะซึ่งเรายังไม่มีกิลค่ะเราอยู่คนเดียวเราเป็นหมาป่าเดียวดาย
กากมากอ่ะ
เฮ้ยแต่แต่ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปสุ่มแบบนี้แล้วกันนี่อะไรของมันไหนในโชคชะตาเนี่ยมีอยู่ร้อยกว่า
อุ้ยน่ารักมาก
เอออยากได้นี้
แต่ปกเราทำอันนี้ปะ
อ๋อแล้วปกเราทำอันนี้ใช่แต่ว่ามันทำไม่ได้เราทำไงต่อโอเคเดี๋ยวขอสุ่มก่อนอ่ะสุ่มสิบครั้งจะได้หรือเปล่าโนเอลขอแค่ครั้งเดียวเราลงพลังนะลงพลัง <laughs> เอากีตาร์
ใครมา
คืออะไรอ่ะ
คุกกี้จานแดงฮะมัน
อ๋อนั่นคือคุกกี้จานแดงเหรอ
มันมันไม่หันมานั่นเราด้วยซ้ำมันไม่
มันไม่เหลียวแลแล้วเหรอ
มันอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือปกติปะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โหเสียงเบามากคืออันนี้คือศูนย์อ่ะ
อันอันนี้คือได้ไหมเนี่ย
คือแป้งยังแป้งแป้งคุกกี้ยังไม่สุกเลยเอาแค่ ไม่ได้สิไม่ได้เลยเลยได้แต่กากากเศษเศษเด่นเด่น
เฮ้ยไม่จริง
จริงๆก็มันโอ้โหเด่น
เกลือเหรอ
ก็มันไม่มีอะไรเลยมันไม่เหมือนมันไม่หันมามองหน้าเราด้วยซ้ำอีแม่มดอ่ะ
อย่าขำอย่าขำอะไร ขำอะไร
ยังไม่ยอมรับความจริง ยังไม่อยากยอมรับความจริง
ไม่จริงอะไรเนี่ยอย่ามาบ้า สิบรอบไม่มีเลย บ้าหรือเปล่า
แลกเพชรแลกเพชรสองหมื่นได้อีกรอบได้อีกสองรอบมั้ง
มันคุ้มเหรออ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวลองดูเรามีตั้งสองแสนนะจะไปกลัวอะไร
ได้อีกรอบหนึ่ง เออ
ดูไหนอันนี้ไงอันนี้ไงนี่ไงนี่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 
เอ้ยแต่มันบังคับมันมันได้แค่ครั้งเอาไม่ได้แค่ห้าครั้งเอง
หนีไปโอ้ชิวๆเรามีเยอะมาสิบครั้ง อีกรอบหนึ่งถ้าไม่ได้ก็ช่างหัวมัน เดี๋ยวไปสุ่มที่อื่น <laughs> คือจริงๆมันน่าจะไปสุ่มที่ธรรมดาได้ปะเพราะว่ามันจะได้แบบเออศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์
อืมอืมไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองแบบว่าอันนี้ไม่รวมพลังแล้วเพราะเดี๋ยวบวกลบบวกลบเป็นบวกไงเราทำไปเล่นอย่างอื่นทำไปเล่นอย่างอื่นก่อนแล้วแล้วแล้วพอแบบจังหวะเผลอเรารีบกดเข้ามามันจะได้ไม่รู้ไม่รู้สึกตัว
อะไรอย่างเงี้ย อ๋อไม่รู้สึกตัวโอเคอ่ะเอาลองมองไปที่อื่นลองมองไปที่อื่นอ่า
เป็นจังหวะเผลอ เอาไปดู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 
ดูดูอะไรดีเนาะดูไอ้ชาเนี่ย
ราชอาณาจักร สุดสุดใหม่ สีมันสวยเป็นพิเศษปะ
Who are you
ปรากฏตรงหัวเลยอะหัว
เอาหัวหัวดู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 
เน้นเน้นเน้นนะเน้นเน้น
อ่ะดูดูดู Who are you
เฮ้ย
เฮ้ย
ชิบะละกู
จะชิปัดละกูแล้วด่าค่ะ
อ๋อ อีไปเลยไปเลยอย่า
อาจจะยังนะเอ้ยไม่ใช่เอ้ยแต่ว่าเราต้องพูดแบบให้มันแบบค้านไปก่อนไง
ใช่ใช่ใช่เราต้องอย่าแบบนี้เออไม่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก
อาจจะไม่ได้หรอกอาจจะไม่ได้หรอกไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่หรอกไม่ได้หรอกว่าจะไปได้ได้ยังไงบ้าหรือเปล่าเออ
เออ โอ้โอ้ดูซิดูมีแต่เกลือๆเนอะเออ
ได้ครั้งใครได้ครั้งนี้ก็โชคดีเกินแล้ว ฮะ แปลกๆนะ เพราะว่า
เฮ้ยมันอย่ามา femboy ที่นี่ได้ปะ อ๋อ
โอ้ไอ
อาจจะไม่ใช่คนนี้อาจจะไม่ใช่คนนี้
แต่แต่มันมีตัวเดียวนะสี
ไม่มันมันมาทำไมเราไม่ได้เชิญมันมาด้วยซ้ำมันคือมันไม่ได้อยู่ในสมการนี่เลยอีคุกกี้ไม้ยูนิคอร์นบ้าบอคอแตกอะไรนั่นน่ะ
เฟมบอยเหมือนกันแต่ว่า ที่นี่ มีผีไหมนะ ก็จบอ่ะ
ดวงมันได้นะกับการแบบดึงดูดพวก femboy เนี่ยแต่ไม่คิดว่าจะเป็นยูนิคอร์นอีกรอบหนึ่งคือรู้ว่าจะเป็นคนใหม่ๆคนที่เราต้องการพี่ไม่ต้องการคนนี้
งานพี่อาจจะต้องการคนนี้
<laughs> ชีปะ โอ้
อุ้ยอุ้ย
นี่อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรต้องดูเหรอดูเรื่องปะอ่ะดูเรื่องราวดูเรื่องราวเสพเสพเสพ
เอาเนี่ยเอาเอาอันนี้เสพยัง
อ่ะดูก่อนดูก่อนดูก่อนโอเค
โอ้โหรู้เรื่องเยอะมากเลยโหเนื้อเรื่องเข้มข้น
แต่จริงๆอ่ะเออเรื่องของคุกกี้รันมันดีมากเลยนะ
อือหือสุดๆอ่ะ
<laughs> นี่แหละ
โอ้ท่านเทพ
อ๋อนี่เป็นอุ้ยตายแล้วโคตรเกย์
โปรดจงดูภาพที่งดงามนี่สิ
ดู
ท่านทูตสวรรค์ ตอนนี้เราเอง
อะไรคุกกี้ซัพพอร์ตแล้วอะไรมันลมควันควันลมลมเลยนะ
ก็ได้ถูกเรียกจากสวรรค์แล้ว
ถ้าโนเอลเป็นไรอะถ้าถ้าโนเอลข้างเหรอ
เข้าสู่ด้านมืด คือไม่ดูเนื้อเรื่องเลยมาดูสุดท้ายจะรู้เรื่องไหม
รู้เดี๋ยวจับต้นชนปลายเอาได้
ขอให้พวกท่านได้รับความ โอ้โห
โอ้
ท่านทูตสวรรค์
อ้าวโห
นี่ไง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  ท่านทูตสวรรค์เข้าสู่ด้านมืดอะเธอดัก
โอ้ Transformers
อุ้ยนี่เกย์จัดดู แอล จี ป่ะคะ โอ้ตายแล้ว
ท่านทูตสวรรค์
โอ้ยอ๋อนี่ไงมันมันเพ้อปะ
เจ้าลัทธิอ่ะ
เออ อือหือนี่ไงทุกคน
โอ้โหเสียง
ทำไมมันต้องมีอะไรอย่างนั้นด้วยแบบไหลๆอะไรคืออะไรอ่ะ
เจตจำนงของท่านแม่มด
ข้างละคุกกี้เสพ
มุ่งสู่เทพ
คุกกี้เสพ <laughs> ทุกคนดู เหมือนปลาหมึกเลยเลี้ยหลับหลังหลัง <laughs> ดูพอหรือเปล่า
อุ้ยขาดนิดเดียวเอง
ไม่ไม่ไม่มันต้องมีมันต้องมีอีกเดี๋ยวนะนี่ดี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 นี่แพ็กเกจกิจกรรมร้านค้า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 ร้าน กิจกรรมดูก่อนอันนี้คืออะไรเนี่ยเคลียร์การสำรวจโลกเดี๋ยว
อุ้ยเล่นเล่นด่านอะไรก็ได้ป้าสำรวจโลกแค่สามด่านเอง
สามด่านเหรอ
เออ
จริงปะเนี่ยเดี๋ยวสำรวจโลกไปนึงนะคนดูขอบคุณขอบคุณ
ยูทูบเบอร์ใส่อะไรนะ
สายฟรี
ใส่ฟรีโคตรลำบากเลย
สามสามครั้งใช่ไหมสามครั้งใช่ไหมอ่ะเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมไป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  ไปไปต่อสู้ด่วนไป ขอบคุณขอบคุณขอบคุณเอาเป็นไงบ้าง
episode สอง episode สอง
เดี๋ยวดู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 
เฮ้ย
ก็บอกแล้ว
ขายอีกสิบขายอีกสิบ
ละอ๋อโอเค เฮ้ย ทุกคนมันรับทั้งหมดแล้ว
ไม่มันรับแค่อันสุดท้ายไง
โอ้ต้องกดไลค์ด้วยปะทำไมกดไลค์แล้วมันได้อะไรอ่ะ อ๋อ ไม่รู้เหมือนกัน กดไลค์กดไลค์
อ๋อทำไมวะกดไลค์ครบยี่สิบสามครั้งปะ
โอ๊ยไปกดไลค์ไปกดไลค์กดไลค์อย่าได้อะไรอย่าได้อะไรเดี๋ยวทำให้หมดเลยมันไม่ได้แต่ว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยๆเราก็ได้อีกสิบครั้งไป ไอ้มันต้องได้ละ
ไม่ไม่หมายถึงอีกสิบอีกสิบแต้มถึงจะได้สุ่มอีกรอบนึง
ไอ้
ขาดอีกสิบอัน
อย่ามาบ้า
ขาดอีกสิบเชิงเทียนเท่านั้น
อีกแค่สิบเชิงเทียนเดี๋ยวนะ
นี่ทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้าง
บรรลุพรอาหวังเดี๋ยวนะ <laughs> ไหนไหนใช้อะไรเยลลี่สเตมิเนียห้าสิบอัน
ใช้ไงอ่ะใช้ใช้ได้ปะมันน่าจะไม่น่าจะไม่นานปะลองกดดิ
อ่าลองดูดิอ่าด่านเดิมเลยเหรอเดี๋ยวนะ
ใช้อันนี้คือใช้
สาเออห้าสิบอันใช่ปะไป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  เคอ่ะมันมาสักทีหนึ่งเถอะเคร้อยอัน
ว้าว
ในที่สุด มันจะได้ปะ กูไม่ได้อ่ะท่านโดเอล ได้โปรดเถอะนะ ท่านโดเอล
คือพอมันไม่มีเป็นเล่นแบบไม่เติมอะ <laughs> มันเครียดมากเลยอะคือมันต้องได้ภายในรอบนี้อะเพราะว่าไม่มีตังค์เติม
เออ เออ คือแบบถ้ามันเป็นเพชรอะเราโอเคไงเราอุตส่าห์ฟาร์มมาทั้งเดือนนะทุกคนแล้วนี่คืออะไรมันเป็นแบบเป็นเชิงเทียนเนี่ยอ่าดูดูนี่นะคะเนี่ยมีไอ้เหี้ย โอ้
จบ
โอ้ไม่
โอ้โหอุบาทมากอุบาทมากคืออะไร คืออะไร สองรอบแล้วมึงทำอย่างนี้สองรอบแล้วนะไม่ได้นะ ไม่ถูกต้องนะเนี่ย
คือไม่แม้แม้แม้แต่จะเหลียวแลมองอะ
คืออีแม่มดแบบแบบคนแล้วแล้วก้มไปเลยอบเลยอะใส่ยงใส่ยีสใส่อะไรยังไม่รู้เนี่ยปรุงผิดปรุงถูกปรุงเกลืออะไรเออมันไม่ได้ใส่น้ำตาลแล้วนะเมื่อกี้แม่มดอะใส่แต่เกลือ
โอ้
skip เลย skip เลย skip
มันมาทำไมมาดาวฉันไม่ได้ต้องการมาดาว โดเอลแกทำอย่างนี้ฉันได้ไงวะฉันบอกอยู่ว่าดวงของฉันกับเฟมบอยเนี่ยมันคู่กัน
อันนี้มันคือการันตีหรือเปล่าคะแถวเนี้ย
อาจจะแบบให้เพิ่มอีกพันหนึ่งไงถ้าสมมติว่าทำถึงถ้าเกิดเราเราสุ่มไปประมาณสองร้อยกว่าครั้งเราจะได้อีโดเอลนี่มา
ใช่ อ๋อ ซึ่งตอนนี้เราไปแล้วสามสิบ
แล้วมันจะทำยังไงถึงมันก็ต้องไปเล่นกิจกรรมในเรื่องของมันเลยโชว์เลยเชสเลยช้าน่ะไหนๆก็ไหนๆแหละเราไม่ได้โดเอลก็ไม่เป็นไรบางทีจาก part ที่แล้วนะคะเนี่ยทุกคนเราอยากได้ Eternal Sugar มากเลยนะไม่แน่ดวงในวันนั้นอาจจะส่งผลถึงวันนี้ในทางที่ดีนะ
เฮ้ยนี่สวยมากอ่ะอันนี้คือแบบอีโดเอลคือตกกระป๋องอ่ะบอกเลย
เออคุกคุกกี้ เออคุกกี้เกย์เนี่ยเอาปะ
เออหน้าเหมือนเขา
สวยเวอร์ เออพี่เติ้ลอาจจะถูกกับคุกกี้เกลือก็ได้ครับเค็มพอๆโอ้คืออันนี้น่าจะเป็นแบบคุกกี้แบบสูตรเกลือปะคือจริงๆอะตอนนั้นจะบอกให้นะว่าวันก่อนอะไปซื้อชานมแล้วชานมเป็นชานมเกลือปะ
อืม
ที่ที่สั่งมาวันนั้นเป็นอะไรคะ
ชานมเกลืออู่หลง
ชานมเกลืออูหลงโหกินแล้วเค็มจัดเออไม่คิดเลยว่ามันจะเค็มมาถึงวันนี้นะในคุกกี้เค็ม มาสู่ช่วงใหม่นะคะ อี โอ เอล มันปฏิเสธรักของเราไม่เป็นไรเรามาหาน้อง Eternal Sugar อีกรอบหนึ่งน้องคนนี้จะเป็นน้องคนที่เราไม่เคยที่จะว่าเลยนะอาจจะแบบว่าเอ้ยพี่สงสัยจังเลยไม่ไม่ไม่ด่านะไม่ด่าสงสัยจังเลยทำไมไม่มาหาเราสักทีหนึ่งเลือกธีมคุกกี้มันมีธีมโอเคมีธีมตัวตลกนะคะจริงๆมันคือตัวตลกนะอย่าขำนะมันคือตัวตัวตลกจริงๆ
อ๋อนึกว่า
เอาล่ะวันนี้จะเป็นศึกตัดสินพี่มีหนึ่งร้อยสามสิบหกพิมพ์ตัดแบบเรียกว่าอะไรพิมพ์ตัดแห่งโชคชะตาเราเลือกเราล็อกมงนะเราอยากได้คุกกี้ Eternal คือถ้ามันไม่ได้คุกกี้ Eternal ก็ขอเป็นแบบ Awake แล้วกันของป้าฮลนะโอเคนะ
แต่คืออยากได้ Eternal มากกว่า
อยากได้เพราะว่าป้าฮลแกเหงาเออหาแฟนให้นะอืมไป
มันไม่มีใช่ไหมเอาหาแฟนให้แก เฮ้ย ถ้าเฮ้ย
อุบาสอุบาทเหรอ
เฮ้ยมันบักว่าเอาจริง
มันบ้าปะ
โอ้เกลียด
ไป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 
เกลียดเสียงเวลามันกดแล้วกด
โตอีนี่มาทำไมไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครั้งแรกครั้งแรกครับธรรม้ดา
ยเหลืออีกตั้งสิบกว่าครั้งสิบสองครั้งนะใช่ไหมสิบสองไหมเขาไม่ไหวแล้วเขาไม่ไหวแล้ววันนี้มันแย่จริงสำหรับเขาหนึ่งสอง
เรื่องธรรมดา เมื่อกี้เมื่อกี้จังหวะไม่ตรง เขาว่าเราพักไหมเราเรานั่งสมาธิก่อน
นี่เกินไปมากเอาผ้าน่าเกลียดมาหน่อยระหว่างนี้นะคะนี่นี่คือผ้าเน่าของเติ้ลเองนะคะอ่าชื่อผ้าน่าเกลียดจริงๆน้องมีชีวิตนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดินเดี๋ยวให้เดิน <laughs> ไม่ได้สติแตกนะแต่แบบมันเดินได้จริงๆ
สติแตกไปแล้วอะ คือหลุดไปแล้วอะ
<laughs> มันมันอยู่ไงในกล้องอ่ะอุ้ยตลกอุ้ยโอ้โหเหมือนผ้าขี้ริ้วเลยเหมือนไปหยิบไปจากถังอะไรไม่สักอย่างหนึ่งนะไป
โอ้โห
มันมาทำไมอ่ะมันมาทำมันมันเขาจะเอาคุกกี้โชคชะตาไอ้มันมาทำไม เลยสิบเอ็ดรอบ <laughs> สิบเอ็ดรอบสิบเอ็ดรอบเอาเรามาสูตรดีกว่าเรามาสูตรดีกว่าพี่ว่าครั้งนี้มันเหมือนแอดมินน่าจะรู้แล้วว่าเรา เราแบบจะเอาเอาจริงเอาจังนะเกมนี้เขาก็เลยแบบอาจจะให้มันยากๆหรือเปล่าอ่ะต้องแบบเออสูตรอะไรดีอะทำยังไงดีคะมีสูตรไหมฮะลองคิดลองลองคิดก่อนอืมเออเพชรนี่สวยดีนะเออดูสิอุ้ยเขาคู่กันเนี่ยนะสองคนเนี่ยดูสิเป็นธีมเหมือนกันเลยเนาะหรือว่าเราต้องกดตรงขาขวาเหรอขาขวาของไอ้ตัวพิมพ์ตัดเหรอ
อืม ไม่เขามากันเป็นคู่
เราต้องกดพร้อมกันว่าทั้งนั้นอะ
เออต้องอันอันนี้ต้องมาใช้เทคนิครวมพลังอีกรอบ
อ่ะรวมพลังรวมพลังเยี่ยเยี่ย
หวัน เดือน
ปี เอ้ยไม่แน่ไม่แน่อาจจะได้ก็ได้อาจจะโอ้โหไม่มอง
เฮ้ย นี่เฮ้ยไหนแล้วแล้วนะ วันเนี้ย
มองว่าง มองว่างค่ะเจ๊
โอ้โห หมดคำจะพูดเหรอ
สิบรอบสิบรอบสิบรอบ
หมดคำจะพูดออกไปเก็บเยลลี่กัน
เออออกไปแบบ
ออกไปเออทำอะไรพวกเนี้ยทำอะไร
เออขอขอแป๊บนึงนะทุกคนขอพักก่อนนะเดี๋ยวพี่จะสติแตกก่อนนะไอ้สองคนนี้เขาคู่กันปะดูสิน่ารักเนาะดูดูดูสายตา
เออ พักจิตพักใจ
อ่ะฟาร์มเราดูดีขึ้นปะจาก part ที่แล้ว part ที่แล้วคือแบบโอ้โหอย่างแคมป์อะไรสักอย่างนะอันนี้ก็ดูดูเป็นผู้เป็นคนหน่อยนะดูเป็นเมืองสัดส่วนอะไรอย่างงี้เนาะแต่ละคนก็มีงานมีการทำใช่ไหมล่ะ
พื้นที่ตรงนี้มันคืออะไรคะ
อ๋อพื้นที่พื้นที่ตรงนี้นะคะคือพื้นที่ที่แบบเป็นตลาดน้ำเนาะคุกกี้ทุกตัวสามารถที่จะเดินเล่นมาแบบซื้อคงซื้อของนะมีโซนน้ำผลไม้มีโซนน้ำผลไม้มีโซนเนื้อมีโซน แป้ง ลงละครไปนั่ง เขากำลัง present อยู่ไปนั่งไปเออโอเคอ่ะเออเผื่อว่าใครเป็นคู่รักนะแบบคุกกี้ตัวไหนมีคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไปนั่งไปซื้อของกันอะไรอย่างงี้เนาะไปนั่งไปนั่งกินข้าวไปทำให้เหมือนว่ามันเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีคนเดินเยอะหน่อยค่ะไม่ใช่ว่าเดินกระจัดกระจายเดี๋ยวเขาคิดว่าเราขายไม่ออกเนาะสิบรอบ ถ้ายังไม่ได้อีกนะแสดงว่าเรานี่ดวง ไม่เลิศเลยนะ
อาชีพละกู
โอเค let's go มีสิทธิ์มีสิทธิ์ มีสิทธิ์มีเสียง
มีภาพไหม
มี มี ดูนะ
เพื่อเป็นเจ้าสาวของท่านผู้นั้น
ฮะ
ใครคือท่านผู้นั้นเจ้าสาวไหน ใครนี่
ฉันจะเป็น เจ้าสาวของท่านผู้นั้น
มีตัวเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยดี
คือมันอันนี้มันนานๆกว่าปกติปะ
จ้า อาจจะได้ก็ได้นะ โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้แมงโก้มันมาอีกเหรอโอ้โหมะนาวปะ
โห
มันมาทำไมมะนาวคือมันมีอีเวนต์ของมันมันเพิ่งจะผ่านมาด้วยซ้ำอ่ะคือมันจะมาในคุกกี้โชคชะตาทำไมอ่ะเราอุตส่าห์มาสุ่มตู้นี้เราไปได้มันทำไมอ่ะ ชีปาน
โหอีลุง
อีลุงอีลุง อีลุงผีเลวจริงๆไม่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  เออ โอเค อยู่อยู่ไม่ถูกตอนนี้หลังคูหลังคดหลังเงี้ยอ่ะคือกลัวมากเลยนะกลัวว่าทั้งหมดที่มีเนี่ยจะไม่ได้สักตัวหนึ่งนะ ไป อุ๊ย
ได้เหรอ
ไม่รู้ว่ามันมันว้าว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 อยู่อ่ะเฮ้ย
เอ๋
มันม่วงม่วงมัน
โอ้ยนี่อีกแล้วอ่ะ
มันมาทำไม
เอดีเขาได้บ่อยมาก
นี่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  นี่นี่
ท่วงทำนองสุดหรูกับกลีบดอกไม้ที่บานสะพรั่ง
มันไม่ใช่อ่ะอะไรเนี่ยจีนมาเลยนะ อะไรเอ่ยเมาเมาเหรอ อุ้ยน่ารักนะ
เอ๊ะตัวนี้น่ารัก
ช่างเป็นเพลงที่ฟังแล้วอารมณ์ดีจริงๆนะ
เออ น่ารักดีนะอืมน่ารักเงี้ยค่อยโอเคหน่อยแหม
คุกกี้คริสหอวัง
อีกหกรอบอีกรอบ
ถ้าถ้าสิบรอบไม่ได้จะเลอเลออัดเลยอะ เลออัดไม่อะเอาดังๆอะเอาให้แบบ เอาให้เอาให้แบบ
ไม่ไหวแล้วสุ่มไม่ไหวไม่ไหวแล้วสุ่มไม่เข้าเลยไม่ไหวแล้ว
นะโมอมิตาพุทธ
ไอ้ ไอ้ไม่สิจะด่า
เขาว่าเขาว่าอันนี้เรามาละ
เอ้ยตาสวยตาสวยโอเค โอเคโอเคขอให้ได้ของดีขอให้ได้ของดี
เฮ้ยมาตัวเดียวแบบนี้ด้วยนะ
ไปตรงกลางเลย
กลางตัวเฮ้ย
อุ้ยโอเคโอเคโอ้ไม่ใช่มันมันไอ้นั่นด้วยนะมันผสมผสานนะมันมีเอ่อรูปดาวเต็มหมดเลยนะ
ไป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 นี่แหละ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 
ได้เวลาที่นักพยากรณ์
โห
โอ้โหเสียง
ที่ฉลาดที่สุดต้องออกโรงแล้ว
เสีย
ใครวะ
มียังตัวเนี้ย
ไม่เคยมีค่ะ
โอ้
อันนี้ epic เหรอ
อยากรู้อะไรเกี่ยวกับอนาคตล่ะ พี่น้องเอ๋ย
อยากรู้พี่มาทำไม มันมัน epic ด้วยเหรอหน้าตามันอย่างกับ common อะนี่
เออหมดแรงเลยกู
epic เหรอ ห้ารอบยังได้อยู่ แอดมินเป็นเลยเอ่ยแอดมิน ครั้งก่อนดิโอ้
เตรียมเตรียมเตรียมเรือแล้วเขา
เดี๋ยว
คุกกี้หรือว่าสุ่มคุกกี้หรือว่าสุ่มคุกกี้แบบที่ยิมมาเนี่ย นึกว่าโผล่มาจากยิมเยอะเกิน
อันนี้สุ่มคอมมอนหรือเปล่าคะเนี่ย อันนี้มาสุ่มโชคชะตานะคะ อันนี้โชคชะตาหรือว่าอะไรคะ ขอขอน้ำหน่อยแป๊บนึง
มาจิบน้ำก่อน
จิบน้ำ อ่ะจิบได้เหรอสามรอบสุดท้ายแล้วอะ
คือมันมันเลือนลางมากเลยค่ะตอนเนี้ยภาพอะ
อาจจะสุดท้ายก็ได้ แต่สุดท้ายเลยไม่ไหวอะ ไป เออ คันนี้เหอะขอให้มันได้ทันทีเหอะ อืม ตาสวยตาสวยโอเค
คือหมดไฟอ่ะ
ภาวะเบิร์นเอาท์รวมพลัง โอ้เห็นภาพอย่างนี้ซ้ำซ้อนหลายรอบแล้วมันได้มันได้จริงๆเหรอ อ้าวมาแต่ตอนนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
ไม่ไม่อันนี้เฟรมบอยอีกแล้วค่ะ
โอ้โห บิดพลิ้วเลยค่ะ
อันนี้อาจจะได้อาจจะได้ เฮ้ย
สวรรค์แห่งความเกียจคร้าน
Yes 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 ในที่สุดในที่สุด
โอ้พี่ชาย เปิด หูฟังหูฟัง อย่าเพิ่งสิชิวชิว มันมันคนละข้างมันคนละข้าง
สุดยอดสุดยอดใส่ไปเถอะใส่ไปเถอะใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน
โอ้ยตายแล้วเก๋มาก โอ้ยตายแล้วดูสิ ดูเขารักกันดูสิ
Oh my god oh my god oh my god
เดี๋ยวข้าจะช่วยทำให้เป็นคุกกี้ที่มีความสุขตลอดไปเอง
เมื่อกี้ได้ยินเลยไหมได้ยินเมื่อกี้ได้ยินว่าเดี๋ยวเขาจะได้เป็นคู่เกย์
เอาจริงๆว่าเวลาเติ้ลเล่นเกมเนื้อเรื่องของไอ้คุกกี้รันเวลาแบบออกไลฟ์อะไรเงี้ยทุกคนจะเห็นว่าเติ้ลข้ามตลอดเลยใช่ไหมซึ่งจริงๆเติ้ลก็ทำตลอดนะแต่ว่าถ้าเป็น part ของ Eternal Sugar เนี่ยที่มันจะเป็นแบบใน part เนื้อเรื่องอะเติ้ลไม่เคยข้ามเลยนะเติ้ลแบบนั่งฟังในห้องน้ำตอนอาบน้ำหรือทำอะไรก็แล้วแต่ตามแต่เข้าห้องน้ำใช่ไหมเปิดแบบปั้งแล้วก็นั่งนั่งฟังไปด้วยโหเนื้อเรื่องมันดีดีมากเลยดีที่สุดเลยเพราะอะไรฟังแค่คนเดียว
ปรบมือทุกคนปรบมือ ทุกคนปรบมือยังไม่เกลือขนาดนั้นนะคะ
ไม่อยากจะเชื่อว่าฉันจะมีวันนี้กับเขาด้วยอุ้ยนี่เราสุ่มมาเป็นชั่วโมงเลยนะกับไอ้แค่คุกกี้จริงๆไอ้ลัทธินี่ก็ไม่ได้อ๋อต้องไปรอทำอีเวนต์นะคะทุกคนอืมพี่ไม่ได้วันนี้ไอ้โดเอลเนี่ย น่าจะได้หลังไมค์ค่ะคิดว่านะ
แค่ดีนะจะจะปั้นน้องไหมล่ะ
ที่จริงก็ไม่ได้จะปั้นอะไรหรอกนะแต่ว่ามันเป็นแบบเป็นแพทเนี้ยเนาะก็อาจจะปั้นต่อก็ได้อะกระจายความเสี่ยงกระจายความเสี่ยง
การแสดงนี้จะไลฟ์ไปทั่ว วโลก
อืมตัวอะไรอ่ะ
คุกกี้กีตาร์เหรอไอตัวนั้นน่ะตัวผู้หญิงอ่ะเคยมีแล้วปะ อันนี้ใครเนี่ยเอ้ยตัวนี้
อุ้ยน่ารัก อ่ะ
super epic ป้าเนี่ย
อุ้ยน่ารักมากเลย
น่ารักจัง
โอ้โหโอ้โหคุกกี้ไอดอล
โห ตุกตักตุกตักตุกตุกกระตะตะตะ
ไม่ว่าจะในฐานะร็อกเกอร์หรือ pop star ฉันก็จะเปล่งประกายเสมอ
โอ้ยตัวนี้น่ารักคนดูบอกว่าเป็นคุกกี้พี่แป้งเหรอ
อุ้ยน่ารัก
จริงเหรอนี่เสียงเสียงพี่แป้งปะ
ใช่แน่เลย
โอ้ยน่ารักจัดเออโอ้ยดูสิเออเราได้ตัวนี้มาก็โอเค ไปตุ่ม โอเค โอเค ค่อยน่าลุ้นหน่อย ไปพี่ชิวๆตอนนี้พี่ปล่อยใจแล้ว คือถ้าได้หินมาก็จะเอามาปั้นสองตัวนี้นะคะ อืมแล้วก็เอาไปรีวิวให้ทุกคนดูเดี๋ยว นี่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 
เฮ้ย
เฮ้ยข้างหลังคืออะไรอ่ะ
ความคิดที่จะปกป้องโลกใบนี้ไม่มีทางหายไปหรอก
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ปะฮอลปะฮอล
เขากำลังจะบอกว่าตู้เนี้ยมันมีมันมีสิทธิ์ออกไหมเฮ้ยของจริงของจริง
ปะฮอลละอเวก ปะฮอล
เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
ลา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 
อันนี้ตู้ธรรมดาด้วยซ้ำอ่ะ เฮ้ยดีมาก
ปะฮอลอเวก
โอ้ my god การจะถามเลยว่าถ้าสุ่มตู้เนี้ยมีโอกาสได้ตัวนี้ไหมแล้วแบบ
ข้า
ได้จริง
คุกกี้โฮลี่เบอรี่ กลับมาสู่สมรภูมิอีกครั้งแล้ว
สองตัว
ภายในหนึ่งวันในหนึ่งการสุ่ม
เนี่ยฉันบอกได้เลยนะว่าฉันเนี่ยกลับมาเพื่อมาทวงคืนป้าฮลกับ Eternal Sugar จาก part ที่แล้ว part นี้ comeback แล้วค่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
โอ๊ยขอโทษค่ะ
จะเริ่มแต่งด้วย
ดีใจเกินเลย